สวัสดีครับ กราบเรียนคุณครูรัตนดิลกคำเพาะ วันนี้กลุ่มของพวกเราจะมาสัมภาษณ์บุคคลแห่งอาชีพ ซึ่งอาชีพที่เราจะมาสัมภาษณ์วันนี้ก็คืออาชีพข้าราชการครูครับ
อาจารย์แนะนำตัวหน่อยครับ
ครับผมสวัสดีครับผมอาจารย์สมรักษ์พรเกียรติคุณนะครับเป็นอาจารย์สอนวิชาการงานอาชีพโรงเรียนกันทรารมณ์นะครับผม
อาจารย์จบการศึกษาจากไหนครับ
ครูจบการศึกษาปริญญาตรีที่ วิทยาลัยครูหมู่บ้านจอมบึงราชบุรีนะครับแล้วก็ระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยมหาสารคามครับผม
ครับแล้วกว่าจะเป็นครูเรียนหนักไหมครับ
อ่าเรียนหนักไหมหนักมากครับผมปริญญาตรีเราจะเรียนอยู่ประมาณสี่ปีถ้าหลักสูตรใหม่ก็ห้าปีแต่หลักสูตรของคุณจะเรียนสี่ปีแล้วก็สอบบรรจุเป็นครูส่วนปริญญาโทนี่มาเรียนหลังที่เราเป็นครูแล้วก็หลักสูตรประมาณสามปีครึ่ง
ครับคุณครูมีแรงบันดาลใจยังไงกับการประกอบข้าอาชีพข้าราชการครูครับ
อืมก่อนอื่นเราจะต้องมีความรู้สึกว่าอยากอยากเป็นครูก่อนคนที่เป็นครูได้ต้องนอกจากสอบเป็นครูแล้วเนี่ยยังต้องมีมีจิตใจที่อยากสอนเด็กมีจิตใจที่อยากจะให้ความรู้กับเด็กเขาเรียกว่าวิญญาณความเป็นครูครับผม
อาจารย์ครับ แล้วเงินเดือนข้าราชการครูเดือนละเท่าไหร่ครับ
เงินเดือนครูจะเริ่มสตาร์ทตั้งแต่ของครูนี่เริ่มสตาร์ทที่ห้าพันแล้วก็จะอ่าขึ้นไปเรื่อยๆตามอายุตามตามอายุราชการเขาจะเขาจะเรียกอายุราชการมันสตาร์ทที่ ซี สาม ก็จะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆครับผม
แล้วคุณครูมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอาชีพนี้ครับ
อืมอาชีพนี้เป็นอาชีพที่มีเกียรตินะเป็นอาชีพที่มีเกียรติมากแล้วเป็นอาชีพที่สังคมไทยเนี่ยให้เกียรติให้เกียรติเลยล่ะเพราะว่าครูจะเด็กจะดีหรือไม่ดีอยู่ที่ครูเพราะครูเป็นแม่พิมพ์นะครับ
ครับ พวกเราขอจบการสัมภาษณ์บุคคลแห่งอาชีพเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณอาจารย์สมรักพรกิติกุลที่ให้ความร่วมมือในการสัมภาษณ์ครับ สวัสดีครับ